ได้เวลาไขข้อข้องใจปัญหาสุขภาพของคุณผู้ชมกันแล้วนะคะ วันนี้รายการกายใจได้คุณหมอที่เก่งและเชี่ยวชาญ ในด้านการทำเลสิกไร้ใบมีดค่ะ ติดตามได้ในช่วงรู้สู้โรคค่ะ กลับเข้าสู่รายการกายใจค่ะ คุณผู้ชมคะความผิดปกติทางสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว หรือว่าสายตาเอียงนะคะ ผู้ที่มีความผิดปกติทางสายตามักจะเลือกใช้การสวมแว่นตาหรือว่าคอนแทคเลนส์เพื่อแก้ปัญหาค่ะ แต่ปัจจุบันค่ะ เรามีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือเลสิกไร้ใบมีดค่ะ วิธีการนี้นะคะ มีคุณภาพสูง ปลอดภัยและเชื่อถือได้ค่ะ แต่การที่เราจะทำเลสิกไร้ใบมีดด้วยวิธีการใดนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แพทย์หญิงธาริณี เสงี่ยมพรพาณิชย์ค่ะ จักษุแพทย์ด้านกระจกตา และรักษาสายตาผิดปกติ โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลายคนก็จะรู้แล้วค่ะว่า ถ้าเรามีสายตาที่ผิดปกติไม่ว่าจะสั้นยาวหรือเอียง เราก็จะเลือกเลสิกแทนการสวมแว่นตาหรือว่าคอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราไม่รู้ว่าเราใช้เลสิกอะไรอยู่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆก็ต้องมาพูดถึงเรื่องเลสิกก่อน คือเลสิกเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยจริงๆมันประกอบไปด้วย
ค่ะ
2 ขั้นตอน คือการแยกชั้นกระจกตากับการยิงเลเซอร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทำกันมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆก็ได้ผลดีนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีการเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาก็คือตัวที่เป็นแยกชั้นกระจกตาด้วยตัวเลเซอร์นะคะ คือจริงๆเนี่ยเลสิกมาพูดถึงก็คือทำกันอยู่ที่กระจกตานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะใช้ใบมีดเป็นเครื่องมือเนี่ยวางเข้าไปที่ตัวตานะคะ แล้วก็ใบมีดก็จะวิ่งไปเพื่อแยกชั้นกระจกตาออกมานะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็คือจะมีตัวเลเซอร์ตัวใหม่ที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
femtosecond laser นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยใช้เครื่อง
ค่ะ
ของ ZEISS ค่ะรุ่น VisuMax นะคะ ซึ่ง มันจะแยกชั้นกระจกตาได้ค่อนข้างแม่นยำมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อ่อนโยนต่อดวงตา คนไข้ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวอะไร เพราะว่าจริงๆใช้เวลาประมาณ 15-20 วิ
อืม ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ใช่หลังจากนั้นเนี่ยพอกระจกตาถูกเปิดขึ้นมาแล้ว
เร็วมากเลยนะคะค่ะ
เราก็จะใช้เลเซอร์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น excimer laser เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนขัดผิวกระจกตาเพื่อแก้ไขสายตา
ค่ะ
อย่างคนไข้สายตาสั้นเราก็จะยิงเพื่อเหมือนกับให้กระจกตามันแบนลงเพื่อ
อืม ค่ะ
ทดแทนไอ้เลนส์แว่นตานะคะหรือถ้าเป็นคนไข้สายตายาวหรือเป็นสายตาเอียงก็คือมันมีวิธีการยิงเพื่อจะแก้ไขสายตาได้
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเองเนี่ยก็คือช่วยลดแสงกระจายกลางคืนนะคะ
ค่ะ อืม
ปัญหาเรื่องไอ้ตัว ขับรถกลางคืนแล้วมีปัญหาเนี่ยก็จะน้อยลงคุณภาพในการมองเห็นก็จะดีขึ้น
ค่ะ แต่ว่าวิธีการนี้เองค่ะคุณหมอคนที่จะเข้าไปรับการตรวจรับการรักษาต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างคะ
จริงๆก็คือส่วนใหญ่คนที่มาทำเลสิกก็คือคนไข้ไม่อยากใส่แว่นไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ก็คือปกติก็คือต้องมาตรวจก่อนโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือคนที่จะเข้ามารับการรักษาก็คือต้องมีอายุมากกว่า
อืมค่ะ
18 ปีขึ้นไป
อืมค่ะ
แล้วก็ค่าสายตาเนี่ยก็คงจะต้องคงที่อยู่ในระดับหนึ่งเพราะจริงๆคือถ้าค่าสายตาเรายังเปลี่ยนแปลงการทำเลสิกเป็นการทำผ่าตัดแก้ไขแบบถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าค่าสายตาเรายังไม่คงที่เราทำไปวันนี้ในอนาคตมันก็อาจจะสั้นเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าค่าสายตาคงที่แล้วอายุเกิน 18 ปีไม่ได้มีโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้ามนะคะ
ค่ะ
โรคที่เป็นข้อห้ามในการทำอย่างเช่นโรคกลุ่มที่อาจจะมีผลกับการหายของแผลอย่างเช่นพวกกลุ่มรูมาตอยด์พวก SLE นะคะแต่ว่า
ค่ะ อื มค่ะ
อย่างบางโรคอย่างเช่นเบาหวานเอง คือถ้าคุมได้ดีปกติก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรคนไข้ความดันโลหิตสูงก็คือจริงๆทำได้ถ้าเกิดทุกอย่างคุมได้ดีนะคะแล้วก็อย่างคนไข้ที่มีโรคทางตาอย่างเช่นเป็นต้อหินเป็นต้อกระจกเป็นจอประสาทตาเสื่อมอะไรพวกนี้ก็คือไม่เหมาะสมที่จะทำนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือว่าคนที่เดิมเคยมีแผลเป็นอยู่ที่กระจกตาที่ค่อนข้างใหญ่ใส่แว่นแล้วก็ไม่ชัดอะไรแบบนี้ก็คือไม่ควรทำเลสิกนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเดิมเคยใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีปัญหามีติดเชื้อกระจกตาเล็กน้อยนะคะแล้วมีแผลเป็นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะสามารถทำได้ซึ่งพวกนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหมอต้องตรวจประเมินก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะในการทำแต่ละครั้งขั้นตอนสักประมาณกี่นาทีคะคุณหมอ
จริงๆโดยรวมๆเนี่ยข้างหนึ่งใช้เวลาประมาณ15นาทีก็คือ2 ข้างประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆขั้นตอนตอนแยกชั้นกระจกตาเองเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะคือใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
15-25 วินาทีนะคะตอนยิงเลเซอร์จริงๆก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็คือใช้เวลา1นาทีไม่เกินนาทีอะค่ะแล้วแต่ว่าสั้นเยอะสั้นน้อยอะไรขนาดไหนนะคะแต่ว่ากว่าจะเข้าห้องผ่าตัดหมอจะต้องมีการทำความสะอาดรอบตามี
โอ้โฮ รวดเร็วมาก ค่ะ อืม
คือขั้นตอนทั้งหมดทั้งปวงหลายๆอย่างเนี่ยก็คือรวมๆก็คือใช้เวลาประมาณ15นาทีต่อข้างนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ปกติคือแยกชั้นกระจกตานะคะเรายิงเลเซอร์เพื่อปรับความโค้งแล้วเสร็จแล้วฝากระจกตาที่เราแยกชั้นแล้วเนี่ยก็ปิดกลับเข้าไป
ค่ะ
โดยที่เราก็รอแผลติดประมาณ3นาทีมันก็ติดได้เองเลยไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรนะคะหลังจากนั้นก็ทำข้างนึงเสร็จเราก็ทำอีกข้างนึงได้ทำ2ข้างภายในวันเดียวกันได้เลยเนาะ
อืม ค่ะอืม ค่ะ
ทำเสร็จจริงๆทันทีเนี่ยคนไข้ก็จะมองเห็นอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าคนไข้ที่สั้นเยอะอย่างเช่นแบบสั้น 500-600 ขึ้นไปเนี่ยหลังคือแค่เสร็จผ่าตัดปั๊บเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มมองเห็นละดีกว่าเดิมที่ไม่
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ได้ใส่แว่น
ค่ะ
ส่วนวันรุ่งขึ้นมาตรวจก็คือจะเห็นชัดขึ้นนะคะในส่วนใหญ่ก็จะพอใช้งานได้ละในวันแรกบางคนอาจจะชัดเลยชัดแจ๋วเลยนะคะส่วนใหญ่คนไข้เลสิกก็จะเดินยิ้มเข้ามาเลยอะประมาณอย่างนั้นคือส่วนใหญ่ก็
ค่ะ โอ้โฮ
ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนคือก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะคือ
ค่ะ มีปัจจัยอะไรคะคุณหมอที่ทำให้บางคนสามารถเห็นได้ชัดในทันทีเลยและบางคนต้องใช้เวลา
จริงๆกระจกตาที่เราแยกชั้นนะคะมันอาจจะมีความบวม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนกระจกตาบวมอยู่นานอาจจะยังเห็นไม่ชัดในวันแรกๆก็เป็นได้
ค่ะอืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็คือแนะนำก็คือปฏิบัติตัวตามที่หมอแนะนำก็คือปกติจะห้ามโดนน้ำประมาณ1อาทิตย์นะคะแล้วก็ใช้ยาตามที่หมอสั่งนะคะปกติเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่าต้องปิดตาตลอดเวลาก็คือเราจะปิดตาคือมีที่ครอบที่ตาเนี่ยประมาณแค่1วันก็คือคืนนั้นแค่นั้นเองวันรุ่งขึ้นก็คือไม่ต้องละวันรุ่งขึ้นหลังจากมาเปิดตาแล้วเนี่ยก็คือสามารถ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตได้คือใช้ตามองเห็นได้อะค่ะนะคะแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็คือหมอแนะนำใส่แว่นกันแดดไว้นิดนึงก็ดีนะคะเพราะว่าอาจจะยังช่วงแรกอาจจะมีเรื่องตาแห้ง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังรู้สึกว่าสายตาบางทีมันอาจจะยังชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะว่าช่วงแรกตามันจะแห้งเพราะว่าเราตัดกระจกตาไป
ค่ะ
แต่จริงๆด้วยเทคโนโลยีไอ้ตัว FemtoLASIK เองเนี่ยมันก็คือช่วยทำให้การมองเห็นเนี่ยกลับมาค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่จะเกิดข้อแทรกซ้อนในการผ่าตัดเนี่ยก็น้อยลงคือโดยรวมๆคนไข้ก็ค่อนข้าง
อืม
happy ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืมถือเป็นความมหัศจรรย์มากๆนะคะของการที่เราจะรักษาตัวเองด้วยวิธีการทำเลสิกนะคะแล้ววิธีการทำเลสิกไร้ใบมีดก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันแต่หลังจากที่เราทำเลสิกไปแล้วค่ะก็จะมีหลายๆคนนะคะพูดกันว่า บางคนก็กลับมาเป็นอีกกลับมาสายตาสั้นสายตาเอียงอีกกรณีนี้เกิดขึ้นได้เพราะอะไรคะ
คือจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งถ้าค่าสายตาเราคงที่แล้วรักษาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ผลค่อนข้างดีแต่ว่าก็จะมีบางคนเหมือนกันที่เหมือนกับการตอบสนองต่อเลเซอร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งพวกนี้เองเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะเติมเลเซอร์ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ากระจกตาคนไข้เนี่ยยังพอแล้วก็คนไข้ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรในการที่จะเติมนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างคนไข้ที่ทำเลสิกไปแล้วตอนอายุ20กว่าเนี่ยพอไปถึงอายุ40เขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตายาวตามอายุ
ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนั้นเนี่ยก็คืออาจจะใส่แว่นอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เรามองใกล้หรืออาจจะเติมเลเซอร์ก็ได้เหมือนกันก็คือมันก็มีวิธีการแก้ไขนะคะเพราะว่าจริงๆเลสิกเนี่ยทำได้ตั้งแต่อายุ18ปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีคืออย่างกลุ่มที่มีสายตายาวตามอายุร่วมด้วยก็จะมีวิธีการแก้ไขแบบพิเศษอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆเราก็มีซอฟต์แวร์ตัวที่สามารถแก้ไขเพื่อให้คนไข้มองไกลได้มองใกล้ได้โดยที่ไม่ต้องมีแว่นแต่ว่าพวกนี้เองเนี่ยต้องมาคุยกันเหมือนกันว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไลฟ์สไตล์เนี่ยเหมาะสมไหมในการที่จะทำไอ้ตัว
อ๋อ
มันเป็นซอฟต์แวร์คือเรียกว่าเป็น laser blended vision นะคะก็คือเป็นตัวที่เหมือนกับช่วยทำให้คนไข้เนี่ยมองได้ทั้งใกล้ทั้งไกลแล้วก็ระยะกลางได้ดีขึ้น
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า
ค่ะ
40แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ที่อายุน้อยกว่า
อ๋อ
40 ที่ยังไม่มีสายตายาวตามอายุทำเสร็จเนี่ยมองไกลก็ชัดมองใกล้ก็ชัดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ
ค่ะ อืมค่ะแต่วิธีการนี้เองคุณหมอก็ยืนยันว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของความระคายเคืองแล้วก็ความสะดวกสบายในเรื่องของการใช้สายตาในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าเดิมด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และหลังจากที่เราได้ใช้วิธีการนี้แล้วค่ะคุณหมอการดูแลตัวเองคุณหมอก็ได้แนะนำไปแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าควรจะหลีกเลี่ยงอะไรหรือเปล่า
จริงๆในช่วงแรกก็คือห้ามโดนน้ำนะคะเพราะว่าจริงๆก็คือมีโอกาสการติดเชื้อได้ในช่วงแรกนะคะทีนี้แล้วก็
ค่ะ
ปกติจะให้ครอบที่ครอบก่อนนอนเพื่อป้องกันการเผลอขยี้ตานะคะแล้วก็ปกติก็จะห้ามว่ายน้ำประมาณ2อาทิตย์นะคะเพราะว่าเวลาว่ายน้ำโอกาสที่น้ำจะเข้าตาเนี่ยก็จะอาจจะเยอะกว่านะคะถ้าจะดำน้ำก็คือใช้เวลาประมาณ4อาทิตย์นะคะรอครบเดือนก่อนนะคะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
เรื่องขยี้ตาก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่อยากให้ขยี้ตาจนกระทั่งครบเดือนเพราะว่าเผื่อว่า
อืม
เกิดขยี้แรงมากเกิดแผลมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแผลเนี่ยมันติดค่อนข้างดีค่ะมันโอกาสที่จะหลุดอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เกิดไปโดนอะไรจังๆจริงๆเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืมรุนแรง ค่ะคือพยายามหลีกเลี่ยง
ใช่
การระคายเคืองตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดยังรู้สึกว่าการมองเห็นมันยังไม่ได้ดีมากหรือว่า ยังรู้สึกว่าระคายเคืองอะไรเงี้ยก็อาจจะมีน้ำตาเทียมให้ใช้มีใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันแต่ว่าโดยรวมๆก็คือ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆมันเป็นการผ่าตัดที่ การกลับมามองเห็นเนี่ยค่อนข้างเร็วอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จริงๆคนไข้ที่ทำเลสิกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้พอสมควรแล้วว่ามันคืออะไรแล้วก็จริงๆหลักๆอันนึงที่เหมาะสมในคือคนที่ให้ทำเลสิกต้องอาจจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องต่อการทำนะคะเพราะจริงๆเลสิกก็คือคนไข้ไม่อยากใส่แว่นไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แต่การทำเลสิกเองเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเห็นดีกว่าแว่นหรือคอนแทคเลนส์นะคะจริงๆแล้วก็คือมันก็คือแค่เหมือนกับทำให้เราใช้ชีวิตได้อิสระมากขึ้นอย่างคนไข้ที่ดำน้ำบ่อยๆเนี่ยเขาจะ
ค่ะ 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 ค่ะอืม
happy มาก
ค่ะ
เลสิกมันคล้ายๆกับเหมือนกับเป็น option นะคะที่แบบว่าเราไม่อยากใส่แว่นเราไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์เราก็มาทำเลสิกแต่ว่าจริงๆไม่ได้คือถ้า
ค่ะ
happy กับแว่นหรือ happy กับคอนแทคเลนส์อยู่จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนมาช่วยทำให้ชีวิตมันอิสระมากขึ้น
ค่ะเหมือนพูดง่ายๆนะคะว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเราเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาคอนแทคเลนส์หรือแว่นนะคะให้ยุ่งยากอีกต่อไปเคลี้ยงทิ้งมันไปได้เลยค่ะถ้าคุณมาใช้เลสิกไร้ใบมีดนะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าเรามีเมนูอาหารดีๆมานำเสนอกันค่ะ
คลุกให้เข้ากันนะฮะ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วเนี่ยใส่ครีมที่เรา reduce ไว้เมื่อกี้ตามลงไป